สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาฮีบาย joe channel ครับผมพอพอตะไคร้กับไปโจมือนี้แหละครับผมพร้อมกันเลย <laughs> เก้าโมงเช้า มือนี้ครับมาพ่อลูกอีสานโดยบริเวณนัดหมายโอ้ยงงหลายมาแตะใส่อีกจังวะเงือด มาแบบบ่บอกบ่กล่าวเลยครับผมมาพอนี่ มาอยู่นี่แหละครับผมก็เป็นการต้อนรับลูกอีสาน เป็นสีผ้าเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินมื้อนี้ครับบ้านจิพันธ์ครับฟาร์มหนูพุกใหญ่สาขาบางคนใช่ครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมกับเมนูเด็ดๆห้องมื้อนี้เนาะ มาแต่ใส่อีกซุ่มลูกอีสานงง
สวัสดีครับ
เนาะ
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ยนะ
ไม่ได้ไม่ได้เจอกันหน้าครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันแล้ว
พามาหาฮอดบ้านออกมาปวดไปบ้านผู้อื่นเสย
อืมก็ธรรมดาแหละ <laughs> โอเคมื้อนี้ครับกลับมาพ้อๆลูกอีสานแล้วครับมีเมนูแซ่บๆแน่นอน
ครับ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหนูกันอยู่เนาะจะเบิ่งวิธีการทำหนูกันครับผมแล้วก็ติดตามยาวๆไปเลย
เขาเจ้าเว้าภาษาบุรีรัมย์พร้อมเลยทีนี้
บอกว่าไง
ฟังบ่ออก
ภาษาเขมรหรือเปล่า
เออ
เออโอเคก็มีเขมรมีอีสานปนกันหลายๆหมู่บ้าน
แต่ก็ พื้นบ้านดีครับผมอาหารน่าจะอร่อย
แม่น โอเคครับไปเดี๋ยวไปหาเบิ่งเมนูแซ่บๆกันครับมื้อนี้ยาวๆกันไปอยู่แล้ว
Okay.
มื้อนี้กำแน่นเปี้ยเลยเด้นั่น <laughs> โอ้นี่วิธีถอนขนหนูของพี่พัด สูตรสูตรเทคนิค
อันนี้ขี้เพิงครับนี่
ใส่ขี้เพิงหนูตัวใหญ่ตัวนี้ประมาณโลกว่าเป็นเป็นโลเนาะ
ครับ
ลงน้ำเย็นมาที่นี่
โอ้ ขี้เพิงต้มขี้เพิงมันห้อนนะผม โอ
โอ้หล้อกสิเจ้าของ
จังเสร็จเลยเหรอ
แมน
อ๋อมันก็ออกง่ายแท้
จริงว่ะ
ออกง่ายดีว่ะ
เป็นกาบเลย
โอ้ สุดยอดดีว่ะออกเป็นกาบอีดีนะ
โอ้มันกราบเลยไหม
เพราะดึงขึ้นมาเหมือนเออ
นี่
ไอ้ยะ
อุ้ย
ง่ายมาก
สูตรเทคนิคนะครับเด้อผู้ใด
ว่าจะเคยเห็น
เอาไป
นี่
ประยุกต์ใส่ได้
ง่ายง่ายนี่
ไอ้ยะสะอาดเลยเนาะ
คนกับเฮ็ดได้ตัวนี้
อืม
เดี๋ยวเนาะบ่มีคนอันนี้
คนวิธีแว็กคนก็เฮ็ดแบบนี้ได้ตัวนี้
ปันเด้อ
ครับ
น่าสิได้วะ
เอาแม่ผู้ใดคนหลายๆก็ไปแวกคน
ลองมาแม่
แวะคนยัง
แบกคนออก
<laughs> เวลาไปจุ่มก็เอาจุ่มมันไวว่าล่ะ
สูตรเทคนิคถอนขนหนู
เอานี่นะพี่นี่คือหอมดีเลย
อันใด เอาอะไร ตัวหนึ่งเฮ็ดใส่เวลาบ่เกินห้านาทีเนาะ
โอ้ยสองสามนาที
นาทีเดียว
อ๋อมันออกเลยว่ะ
เออ
เออ
ให้ลูกสาวลองดึงออกให้เบิ่งกันนะฝีมือตามไอ้เจ้า
โอ้ยผมกินดูมันคือจัง แกะเปียกมันแก้วตัวนี้ง่ายๆ
เออคล้ายๆว่ะ
แมนแมนลองเอาเฮ็ดรถ
เอา
มันนี้บอกมีบอกวิธีแล้วบ่ยากดอก
ลองเบิ่ง เออ
ผมของผมตรงนี้ใส่ไงกูมูครับผม
บู บาด
มาดิปอกปอกคือพวกเผาเนี่ยครับผม
อืม
สีกออกสีกออกเลย
เมนูเด็ดเอาลองเบิ่ง เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ๊ต้องใส่พลังหน่อย
แม่น โอ้เล่นตัวใหญ่ความว่ะเดี๋ยวใส่มันแตกลงมาน่ะโอ้
โอ้ยไง
ฝีมือดีว่ะลุยซานนี่ บ่คิดบ่ฝันเลยเจ้าสิปอกขนหนูได้
มันง่ายยังไงสูตรนี้
<laughs> สูตรเด็ดครับผม
อีหลี ขันแต่ก่อนลกเทียละคนจวดจวดอยู่หั่นโอ้โคตรยากเลย
แม่นผมมือนี่พัฒนาไปไกลกับขอบคุณมีพัฒน์ได้ที่แนะนำเทคนิค ใหม่ๆเลยครั้งแรกเลยในที่ฮู้
สุดยอดเลย
ง่ายๆนี่
บัดที่นี่ขี้เพิงเขาเนี่ยไปต้มไหมได้บ่นี่ในนี่
ที่เห็น
ได้ได้เอาไปรีไซเคิลเลย
บ่แม่นในขนมันนี่แหม
นี่นี่เอาไปกองไหม
อืม
ต้มแล้วก็กองเอาไหม
อ๋อ อ๋อกองเอา
กองแล้วก็ใส่ได้เป็นสิบเทื่อ
แม่นเขาสิไปถิ่มเฮ็ดหยังเนาะแม่น
ง่ายมากเลย
เพราะว่ามันใส่ได้ได้อยู่
อยู่
กันเฮาเฮ็ด
สูตรสูตร
เบิ่งคนถอนขนหนูบ่เป็นหยังถอนได้นะเบิ่งติล่ะ
แม่นแม่นสูตรที่ไผเฮ็ดบ่เป็นผมก็ว่าสิวางซั่นล่ะเฮ็ดง่ายเลยสบายเลย
เออ เออ
ผู้ใดถอนบ่เป็นก็มาเฮ็ดได้เนี่ย
เฮ็ดได้
แม่น
ยังไง
อีกสูตรหนึงน้ำร้อนๆน่ะก็ต้องกาน้ำร้อนให้พอดีเด้นั่นเฮ็ดยากคือกัน
พอดีพอดีอย่าร้อนเกินไปอย่าเย็นเกินไปครับ
แม่นอันนั้น
บ่
ครับ
อันนั้นเซียนเล็กน้อยแต่อันนี้อันนี้ง่ายเลยนี่
เออ ง่ายกว่า
อันนี้ง่ายกว่าครับ
ดึงปืดๆออกเลยเนาะ
เอาเป็นจั่งใดพี่มันคือบ่ออกเบิดพี่นี่
เออ
อันนี้บ่
บ่ถึงหรือเปล่า
อันนี้บ่
ขนบัวมันน่ะ
เออขนบวม
แม่น
นี่ในร่องมันมันร้อนๆอยู่เห็นไหม
อืม
ยังฮ้อนอยู่
อืม
ขนบัวมันเนาะ
ไม่ค่อยออก
ไปครับเดี๋ยวถอนขนหนูกันครับเดี๋ยวเรียนเมนูกัน
Okay.
มักไว้โอ้โหสุดยอดเลย
ทำแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเบิ่งขาวจนโพนอยู่เนื้อเนื้อหนู <laughs> ขอขอดูเนื้อหนูหน่อยครับโอ้โหหนูอะไรเนี่ย โอ้สุดยอดเลยว่ะเนื้อ ยังไงครับตัวไงตัวนี้สิทำการเอาอบเอานะครับว่าอบเป็นว่ามันสิหนังมันสิกรอบไฟมันเสมอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไปนั่น
<coughs> มันสิสุก อีกตัวหนึ่งเขาสิดูตามมันว่าสิมก ใส่ หยวกกล้วยครับผม
เดี๋ยวไปเอาเครื่องเครื่องมา
ของไอ้
แมน
ของไอ้ซับเพื่อนบ่
ซับเพื่อนอีกตัวเอออันนั้นไอ้ที่ว่าไอ้ลามหนูอะ
โอเค โอเค
ซับเลย
โอเคเดี๋ยวงั้นจะทำใส่กะละมังด้วยทั้งนั้นทำหมดเลยทั้งสามตัว
แมนซับลงไปเลย เชิญ แมนแมนแมนจัดเลย นี่ครับเป็นจะขาดเดี๋ยวแจ้งจับมันมันขาหนู
ครับผม
อันตรายแล้ว
วางแต่ต้นร้านฮะ ตอนนี้เขาก็นำมาแห้งละ
แจ้งจับขาหนูเนี่ย ขาแบบโหดนะ ผมผมพี่บอสเลย เรียกกับชำแดงหนูจะเข้าหนึ่งครับ
Okay.
อันนี้ทำการอบเลยครับหนูหนูพุกไงไซส์กิโลกว่า เขาสิบ่ทำการย่างไฟพอย่างไฟไฟมันสม่ำเสมออาจจะใหม่ก่อนครับแต่ว่าตัวนี้เขาสิอบ หมักไว้ เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ เปิดมาข้างในก่อน นี่ สุดยอด ตัวใหญ่ไงเบิ้งเนื้อ <laughs> เนื้ออะไร ไปครับอบยาวๆไปครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมตอนมันสุกเนาะ
Okay.
เอาข้างนอกพี่แจ้ง
นี่ครับเมนูลูกอีสานครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับหมกหนู
เราจะหมกไปฝากแม่คนเดียวนะให้ยายตึงกินคนเดียวนะ
ใส่เหยือกกล้วยพร้อม ย้อนแสงจังหน่อยเลยครับมืดจังหน่อยนึง นี่ กำลังก่อไฟครับเดี๋ยวหมกสุดแล้ว
เดี๋ยวนับให้เบิ้งครับผม ได้หลายพี่ได้หลายว่าจะคือว่าน้ำจะแตก
ได้ไรวะ ถึงหกถึงเจ็ดโมงแล้ว
ประมาณนั้นครับ
หกเจ็ดโมงแล้วครับไปเดี๋ยวไปรอซิมกันเท่าเดี๋ยวของฝากพร้อม
รสชาติที่เป็นแบบใดยังไม่รู้
ไปครับก่อไฟแล้วตอนนี้
Okay.
หนูเหลืองแล้วครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟได้แซ่บแล้วแต่ว่าเราต้องรอให้มันกรอบกว่านี้ก่อนพี่พัดบอกว่าต้องอบให้มันกรอบกว่านี้นะแต่ตัวนี้สังเกตได้น้ำมันออกมาเต็มเลย ยอดเลยนี่นะ หนูฟาร์มของมีพานยังไม่ต้องห่วงครับหนูพุกใหญ่หนึ่งทับใต้สาขาประโคนชัยนะครับผม อ้วน มัน อร่อยแน่นอนเดี๋ยวมารอชิมกัน นี่คือข้าวฉี่เฮ็ดเลื่อยไม้ไผ่ครับผมเพื่อเบสลามหนูด้วยครับ ตัวช่วยเขาก็คือลูกอีสานนะครับ
เขาจะเกิดลำดิได้ไหมไพ่ซื้อเปลี่ยนเป็นซื้อหลามเลยไหม
แล้วก็ เออ ไปลามไปลาม
แม่น
นี่ขาจดบด
โอ้ยเนาะ
นะโอ้กำลังสวย รูเท่านี้กำลังดี
มันสั่นโพดพี่
บอกเขาใส่ตัวนั้นนะ
หมอไปหันมากมานะสั่นโพดเลยเนี่ยต้อง
โอ้ใส่ไม่ได้แบบนั้นไม่ดีนะครับ
อ๋อ ไม่ได้เหรอ ดีเลย
Okay.
ครับผมหลังจากที่เอาน้องเขาสับหนูให้แล้วครับไอโจจิมาทำการหมักปรุงเครื่องเลยทีนี้ อันนี้ตำขมิ้นครับ ตำขมิ้นใส่เพื่อความหอม ขมิ้นใบมะกรูด
ลงมือแล้ว
เนี่ย อันนี้ก็คือหนูเอาสับเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหม พริกแกงเตรียมพร้อมแล้วครับลูกสารตำเครื่องให้ครับ
กำลัง จำกินไปได้ครับ
อืม แล้วสมมติใส่หลายปันไดดอกมันสิทาหอมก็เครื่องหอม
แต่พ่อพ่อ ขมิ้นเนี่ยภาษาเขมรเรียกอะไรครับขมิ้น
โอเคเอาละเอียดประมาณนี้แล้วก็เอามือจกเลยครับ
มีนะครับเขาเรียกอะไรครับ
นี่ ใส่เข้าไป
ขมิ้นเหมือนกัน
ใส่เข้าไปเลยแต่ว่าข้างบนต้องใส่หลายคลุกเข้าให้มันออกสีครับ
โอ้มือเลยครับผมยอดพี่
แม่นต้องใส่มือลุยยังสิแซ่บเด้อ
ไม่ล้างหอดมือบอกว่าเบิ่งตรงหรอ
<laughs> กูล้างแล้วครับ
ลูกเอาลงขกในขกเลยพี่ยังคลาสสิก
บ่อันนั้นเขาบอกเหมือนเขาเอาซ้ำนี่เพราะว่ามันกินมันสิออกหลายคนนะ
หลามปลาไหลนะครับวันนี้
แต่ไหล
อ๋อหนูหนูครับผม
หนู หนูฟาร์มหนูพุงไง
ปั๊มเนี่ยอ๋อจำชื่อได้อ๋อหนึ่งติ๊กหนึ่งซ้ำเบิดเวลาเบิดเวลาแล้วโอ้ยอัน
เดี๋ยว ฟาร์มหนูพุกใหญ่ หนึ่งครับใต้ครับ
เออนั่นก็แต่ยังถือ
สาขาประโคนชัย โอเคคลุกเคล้าแล้วเขาจะผสมปรุงเครื่อง การเฮ็ดหลามเนี่ยเขาบ่ต้องใส่หยังมากมายครับเกลือ
จะได้ เดี๋ยวผมสุรสพ่อ
เนี่ยเกลือเขาบ่ต้องใส่ได้เนี่ยเอาแบบควบนัว
เข้มหน่อยดิพี่
เพราะหนูอ่ะหนูมันสิแบบมีความมั่นในตัวอยู่แล้ว คือรสชาติของเขาอ่ะมันตายตัวอยู่แล้ว ใช้น้ำปลาแดกอีกนิดนึง
เกลือน้ำปลาแดกความรสด้วย
ปลาแดกนงด้วยครับ
มักไว้จักปีเลยประเด็ก
มาคนรักแจ็คปีพวกแต่หูมันนงนี่หลีเพื่อนเทลงไปเนาะ
กินมา
มาเบิ่งแม่วันนี้โอ้
โอเค
หอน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 พี่เร็วๆเออ
เอียงหางหนู
โอ้โห
อืม
สวยหนูโลกเคิงหมุน กัดได้อยู่พี่ กรอบมากเนาะสุดยอดครับผม
อืม กรอบดี แล้วสูตรสูตรพี่วัดอร่อยวะ
เดี๋ยวขออีกรอบหมดเดี๋ยวจะกินนะจ๊ะค่าส่ง
อ้าว ภูเขา
แซ่บมาก
ใครกินเหล้าเยอะสุดก็ต้องเสียค่าทงเยอะสุด
เฮ้ยข้าวโมเราอยู่ไหนหมดวะ
ถ้าถ้าบ้าก็นั่ง
ประมาณนี้น่าได้ไหม
เอาอย่างพี่ต้องหาให้
ผงชูรสแล้วก็
เออเดี๋ยว
ซีอิ๊วซีซีอิ๊วฝาเขียวไหม ซีอิ๊วขาว
ใส่กระสินใส่เบิดหรอวะผงชูรสก็ได้ เฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อนี่มันซื้อไปว่าห่อใหญ่สองห่อพุ่นแหละมึงส่ง
เออ
ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
แมน
ทำไมถึงให้ใส่ มีกระเทียมไหมล่ะ บางคน แม่มาไว้ เพื่อไม่ให้มันติด
แสบอยู่แต่มันอย่างเงี้ย
แกง
แข็งเนาะ
แล้วไม่ให้มัน
แข็ง หนูใหญ่เนาะ
มาครับคลุกเข้าให้กับกันแล้วใส่ซีอิ๊วขาวจังหน่อยโอ้เปิดไม้เลยเด้อซีอิ๊วขาวเนี่ย
ให้มัน
เหยาะเข้าไปนิดนึงครับ
มันน้ำมันเดือดมัน
ซีอิ๊วขาวนี่ไฮไลท์เลยที่เด็ดเลยแต่ว่าบ่ต้องใส่หลาย
แล้วอีกอย่างคือ น้ำมันซอยในการ
มันบ่ขิวหรอก
แมนแล้วก็ผงชูรสนิดนึงโอ้วันลูกสารใส่หมดเราเหลืออยู่ตรงนี้
ไม่ให้มัน
เขาเห็ดแจ่วผมใส่แค่ช้อนเดียวนึง
ใช่
ใส่ผงชูรสจังหน่อย
ดื้อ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 
พอเห็นเขาเขาสอนมาเขาบอกมา
แล้วก็ ฝาเขียวนิดนึง
ครับสูตรแบบนี้ที่แซ่บครับผมเพราะว่ามีซอสผสม แต่สูตรของลูกอีสานนี่
มีแต่ของใหม่ตัวนี้เนาะ
แม่น
มันแห้งแบบแห้งแบบนั้นเลยมันไม่ไม่ไม่ฉ่ำอะครับ
ฝาเขียวหยอดๆเข้าไปครับ
ถ้ามันชุ่มฉ่ำมัน
โอเค
เรียบร้อย
มันโตสุดๆเดี๋ยวเหลือจะใส่
ดูดูสังเกตนิ้วนางข้างซ้ายนะครับน่ะ
ข้างขวาข้างซ้ายใส่ตัวนี้
นี่ ที่ดีข้างซ้าย
ก็นี่บ่มีอย่างเดียวล่ะ
บ่
นี่อันนี้ก็ไผ่ตัวครับใส่เข้าไป
ผูกแขนมือเลยพี่
เออ มันมันลงล่างเออ
ผูกแขนเหรอ ถ้าเบิ่งติดตามเอา
เริ่มเดือดแล้ว
อยู่ว่าได้เถ่าคน
<laughs> ย่านเถ่าอยู่ ลักษณะนี้
ใส่นี่ด้วยไหม
ใส่ดิใส่ครับใส่ครับขอบคุณครับ
ยังครับเขาเอิ้นยังครับ
ต้นหอมผักซี่
โอ้ลืมจดบันทึกไว้ก่อน
อาหารนี่ตลาด
เดี๋ยวใส่อยู่เดี๋ยวทีมงานจะเจอมา คือเขาข้นนี่คือเขาเนื้อมากๆเลยดูสังเกตดิ
แม่นที่มันสิแซ่บถ้าเราปรุงลงโตดี
เออ รับรองอร่อยนะ
ครับ ยัดลงบังไม้ไผ่บัดทีนี้โอ
อือหื
้
อ
ย
เอออยู่นี่แหละ
ครับมาเบิ่ง
โอเคครับผมตอนนี้หัวหอมแล้วต้นหอมมาแล้วครับนี่
อยู่นี่มันขึ้นมันขึ้น นี่แหละจัดเลยจัดเลย
แล้วมันเข้ากัน
หลามหนูครับผมมีขี้มินด้วย
เออ
ขมิ้นหน่อยนึงเดี๋ยว
ยอด
สุดยอดสุดยอดนั่นแม่ครัวเขาเจ้าเฮ็ด
นั่นคั่วเป็นซอยหั่นผักมาให้ครับ
เอออย่าไปทายถ้ำเพิ่นเพราะว่าแม่ครัวเพิ่นขี้อาย
คีไอมาเอาใส่ตัวนี้ครับใส่แล้วนะ
เออแต่ขี้เอา
บางยังไง
ยัดเข้าไปครับ
ใส่ใบมะกรูดยังคะ
ใส่แล้วครับตำใส่ไปแล้ว
ใส่แล้วบ่
ใส่แล้วใส่แล้ว
ไอ้ใบของเน่าใส่แล้วบ่ละละใส่แล้วมันบ่
ใบมะกรูดครับ
เอาไว้ใส่ลาบเป็ดครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ยัดเข้าไปก่อน
มามามาเอาหลาไปนั่งไป ไปนั่งนู่นไป
ไปเข้าไปนั่งคุณนะยัดเข้าไปครับ
ฮะนี่ โจเขาทำหลามหนู
ลามหนูลามหนูเดี๋ยวกินลามหนูกันครับ
พอป่ะมันไม่พอไปเอาอีกตัวหนึ่งมาไป
บอกหมายถึงว่าลามหนูเหรอเขากินแค่พ่อแซ่บ
เออ ห่วย
กินหลายดอกผมกิน
กำลังงามแล้วทำนี่
กินพออิ่มตัว
เออ
กำลัง
เนาะ
อันนี้เรามีตับด้วยนะครับทุกคน
ของเจ้าของเขา
โอเคหนึ่งหนึ่งบ้องเสร็จไปแล้วว่างไว้เดี๋ยวคนจะมาแย่งเขาเขาต้องล็อกไว้ อย่างคนแย่ง
เอาว่าเหรอหนูอีกตัวว่าเหรอ
พอแล้วครับนี่
เพราะมันสิได้ใส่เนาะ
สองบ้องกำลังดี
ใส่อันรวมๆไปจังซี่มันยังสุกง่ายดีเนาะ
ว่ามันหลายคนกินไหมเอาว่าน้องล่ะ
ถึงเมนูเขาพ่อเมนูเขาพ่อพี่พัด
มาครับยัดลงไปกระบอกแล้วอีกสองกระบอกเลย
สองบ้องเลย
ยอดเลยครับผม
เพราะหลายๆคนกินกัน เพราะว่า
นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ซื้อหนูมาแล้วก็บ่ต้องซื้อเนื้อนะ
บ่เต็มว่ะพี่เอาตะไคร้เอาพริกยัดลงไปเลย
ตะไคร้บ่พริกยัดอีกบ่
เมนูนี้ให้พ่อถ่ายทำ
บ่เป็นหยังนี่คือได้สองบ้องเขาเขาบ่ต้องยัดเต็มหลายเพราะว่าอัดมันแน่นๆจังหวะมันจะออกมาเป็นท่อนๆเลย
โอเคนี่ละสอง
ให้ก็ได้บ้านไงว่าอะไร ต้องย่าง
นี่ยัดเข้าไปครับ
ขนาดหนู
แล้วก็ปิดฝาไว้เลย
เอาอยู่นะ เรื่องเดิมก็อยู่กับบ้าน
นี่ เสร็จแล้วหนึ่งอันอีกอันหนึ่ง
เพราะว่าอย่าง กันแม่นบ้านเฮา
ตะไคร้นี่เพิ่มความหอมดีเลยครับ
บ่แม่นกันแม่นบ้านแม่น
สมุนไพรเนาะ
สมุนไพร
บ้านอื่นนี่แม่นบ่ล่ะ
ยัดเข้าไป
มีลักถือขโมยหลาย
แล้วก็ ตรงนี้
แต่อ้ายเลี้ยงมาห้าปีบ่มีคำว่าหนูแต่บ่
ม้วน
แต่ดีดี
ตึ๊บ
แต่เจอเจอบางบางบางหมู่บ้าน
นี่ ยัดไป เจ
เด็กน้อยขี้ดื้อ แห้งบ่ได้เอาล้อมไว้สิ
ว่ายัดลึกหลายบ่ได้เขาต้องดึงออกอีกนะ
เขาก็จับทุบหัวทุบหัวไปนั่นน่ะเหรอ
อยู่ประมาณนี้แหละ
ดีนะมันนี่อ้ายเลี้ยงมา
โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปทำการเผาเลยทีนี้โอเคตามนี้แหละ
ปี คือคือบอกง่ายๆบ่มีประวัติ
แจ๋ว สุดยอด
Okay.
โอเคครับผมตอนนี้ที่มาเขากำลังก่อไฟแล้วครับ เพื่อจะเอาหลามขึ้นมาตอนนี้ห่านเขาเฮ็ดเสร็จแล้วนี่ไม้ไผ่ สองอัน แล้วก็เอาลวดครับผมใส่ลวดเพื่อความสะดวก เอาลวดไว้อ่า
ให้มันตึงๆแน่จังหน่อย
โอเค
โอ้มันก็รวมได้ล่ะ
บ่ลมดอกอันนี้ได้อยู่
อืม
โอเค เดี๋ยวก่อไฟตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาหลามขึ้นมาเลยนี่หลามของเรานี่ครับผมเอาหลามของเราขึ้นมาวางเนี่ยเลยหลามหนูเอา
สุดยอด
วางเอียงได้เลย
เออ
นี่
สุดยอดเลย
คือกลไอ้ตรงฐานมันตรงเนี้ยคือมันบ่มีเนื้ออยู่แล้วเราวางไว้ริมๆขอบก็พอแล้วอีกอันนึงก็วางไว้ริมๆคือกัน ตัวนี้ก็สิเป็นไฟแบบให้มันหอมมาเข้าไป ความร้อนมันสิระอุอยู่แล้วครับถึงอยู่แล้วสุดยอด นี่ เดี๋ยวรอไฟติดแล้วเราก็มาติดตามรับชมว่า <laughs> มันจะออกมาแบบใดแล้วรสชาติเป็นยังไงเพราะว่าไอ้ตัวเฮ็ดเราบ่ได้ซีมครับผมถ้าเรากะเอาตามอัตราส่วนเราสำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดเพื่อบรรยากาศครับผมเก็บบรรยากาศแล้วก็มาฟาร์มหนูของพี่พัฒน์ครับผมนี่
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ามาฟาร์มหนูพี่พัฒน์จักเทื่อนึงก็คือจัดเมนูหนูล้วนๆเลย
ครับผม อ่าเมนูหนูล้วนๆ
นะฟาร์ม
คือมานี่มาฮอดฟาร์มก็ต้องได้กินหนู
กินหนูครับผมแล้วก็ผู้ใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลจังใดก็คือสามารถ
แม่น ติดต่อได้เลยครับ
ติดต่อมาในเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
ครับ เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้าครับศูนย์เก้าห้าห้าแปดแปดหนึ่งครับผม
อ่า นี่ครับโทรมาเบอร์นี้
ยินดีต้อนรับและปรึกษาได้ทุกอย่างครับ
เนี่ยเพราะเพิ่นเลี้ยงแบบจนหนูแบบขยายมาสองร้อยห้าสิบบอนี่บ่ธรรมดาครับผมเออ
ผมเลี้ยงมาตั้งสองสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วครับ
อืม
จะห้าปีแล้วครับผม
จะหาปีแล้ว
ครับ
ถามข้อมูลได้เลย
ครับสอบถามได้ครับ
โอเคครับผมตามนั้นนะครับ
ครับ
แต่ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สนใจก็ติดต่อ
ติดต่อได้ครับเพราะว่าเรามีส่งทางรถไกล
ติดต่อได้ อ๋อ
อ่าแล้วก็คันทางผ่านผมกลับไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ ผมแวะส่งให้ได้ครับ
Okay.
ตอนนี้เมนูลามหนูเฮาครับผมครับเคลื่อนไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะว่า ไม้ไผ่เริ่มสีซีดเสี้ยวดำลงแล้วครับ นี่แหละเมนูเด็ดแต่ว่าข้างปากคอมันสิระบุขึ้นหน่อยนึง จากความร้อน เนอะควันออกมุมๆเลย แต่ไก่เริ่มซีดเซียวแล้ว รับรองเด็ดเมนูนี้ครับ
Okay.
นี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมหลามหนูเฮา ขออนุญาตเอาออกมาพักเพื่อบ่ให้มันร้อนจนเกินไปครับเอาพักข้างนอกก่อน นี่เดี๋ยวที่ทำการเทออก นี่สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มึงนี่ <laughs> จน จนจนใหม่จนดำนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันได้คือตอนนี้ความหอมนี่ระอุขึ้นมาเต็มๆเลยกินความหอมครับผมออกมาจากกระบอก ควันหุ่มๆอยู่นี่หอมมาก เอามาแกะเบิ่งกันแต่ว่าถามมันเย็นจังหน่อยก่อนมันก็จะแค่ง่ายเนาะโอเคครับ
Okay.
โอเค มื้อนี้ครับสำหรับหลามหนูสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะ <laughs> เสี่ยงกันแล้วยัง
วี เอส กับหมกหนูนะเนี่ยนะเออโอเค
งบหนูอะไรที่แซ่บกว่ากันครับผมแบบทีมงานเท่าถือรอซิมอยู่ไปเทออกก่อน ถอดฟ้าออกก่อน นี่
หอม เอาละมีเสียงกระซิบมากเลยพี่
หอมกลุ่มเลยว่ะไปเทออกครับนี่เอาเบิ่งนี่
แดง
มาเทออก
สุกพูดมั้ง
โอ้โห
เยอะ
ดูดิน้ำ เหมือนเสียง นี่มาแล้วหนึ่งโอ้เขามีตะไคร่ออกมาก่อนครับ
มันคือบอกของผมพี่
ออกอยู่เดี๋ยวนี่
มันหล่นมันหล่นถันโต๊ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยตะไคร่ออกก่อน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะไคร่หอม
มันหล่นหล่นหล่นใส่จานเอาจาน
พอหรือเปล่า
อ๋อน่ากินมากเลยครับผม
จานเอาจานนั่นนั่นนั่นถ้วยถ้วยพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้วยเอามาเลย
สุดยอดเลย
โบราณ
นี่
ได้อยู่
โบราณ
โอเคหมดแล้ว
อ่า
หมดแล้วหมดแล้ว
เอามาครับพี่มาอันนี้มา
มันหล่นมันหล่นหล่นเออเนี่ยนะแจ๋วเลย
อาจารย์
เอานี่คือสั่นแต่
โอ้ขอบคุณ
นี่ละของแท้อยู่นี่ที่นี่มาลามโนมาซีมที่นี่ครับได้เวลาซีมกันแล้ว
อ่ะลองเบิ่งดู
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยทีนี้ ไปดูสารเขา <laughs> เป็นบ้องเลยเดี๋ยว
เอาเลยป่ะครับ
<laughs> ออกว่าเป็นบ้องของแท้วะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่ละ
ลองเบิ่งเด้อ
เอาสอนมาเมีย
มาเอาล่นล่นล่น
หล่นปะโอ้ยหล่นดีๆเท่เท่นี่ครับ
ล่นล่นล่น
เนี่ยเนี่ย โอเค
มันจะเหี่ยนะ
นี่แหละคือลบเอ้ยหลามไม่รีวะ อาจารย์อาจารย์มาเพื่อน
ที่หอมหอมเหยื่อไผ่วะเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวก่อน
อาจารย์พงษ์อาจารย์พงษ์
เดี๋ยวมันเก่าก่อน
เออ
เดี๋ยวบอกกล้องนี่ก็ได้
นี่ต้องให้เครดิตพี่พัดนะครับเด้อ
น้อยมา เดี๋ยวมากิน
แล้ว
ที่หนึ่งกับพี่พัดนะครับ
เดี๋ยวพี่พัดพี่พัดซิมนะซิมซิมซิมนะเออซ่อนซ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวลองชิมดู
ตัว
นี่ดิไอ้ถามหาหางหลายๆนะ
ต้นนะครับ
ไหนหางโอ้มากรุบกรุบเนี่ย
อืมมันมีมันได้ของหางมันอยู่
นี่นี่ สุดยอดเลย
นะขอขอน้ำหางหนึ่ง
นี่ จัดเต็มเต็มชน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 มา
ชนครับ หนึ่งขอบคุณพี่พัดด้วย
สุดยอด
ขอบคุณพี่พัดภาพหนูพุกไง
ไหนผม ปกติผมต้องกินจุดส่วนอ่อนๆเลย
เดี๋ยวก็น้ำจังไว้นะ ได้อยู่ไปลุยทีนี้ห้องมาลองชิมแซ่บๆครับ บรรยากาศ
แต่ละวาแต่ละคนรสเกลือครับเนื้อ อันนี้ก็ผลสุดท้ายลงสุดท้ายก็มันจะเข้มยังไง
กินกับเขาวพอดี
พอดีนานวะ
เขาอะไร
เพื่อนขอบคุณหลายๆเพื่อน
แต่ว่ากินกับเขาวพอดีได้ล่ะ แต่ว่าถ้ากินเปล่าๆเนี่ย ว่ามันรสเกลือ
ไตไตข่อยพังเบิดแท้ๆเลยว่า
แมน
เดี๋ยวผมผมผมลองผมผมก่อนผมพันลองผมอยู่
ว่ามันผ้ารส เออลองเบิ่งไปปลายมันหั่นน้ำใส่น้ำบ่มันไอ้ว่ามันคือรสเกลือรสเกลือมะขาม
ว่ามันเข้าสดน้ำเนาะ
อืม
คือกันอีหลี
อืม
แล้วกินกับข้าว
รสชาติ อืมมันต้องพอดีกินกับข้าวล่ะ
แต่พ่อแม่พาเฮ็ดแบบนี้อีหลีเดะครับเขาต้องกินกับข้าว
แม่นแม่นแม่น
มันต้องรสชาติประมาณนี้
แม่นมันสิประมาณนี้
มันกินกับข้าวพอดีครับกับข้าวมันพอดีครับ
ครับ
แต่ว่ามันกลมกล่อมในตรงเนี่ย
แม่น
นี่มั้ยหนูหนูมัน
อืม
กลมกล่อมมาก
อืมอันอันนี้อันนี้อันนี้แบบแซ่บดีแต่ว่าอันนี้มัน
มันสิหอม
ครับหมกมันอีกแบบหนึ่ง
หอมคนละอย่าง อืม
ครับคนละแบบมันมีหยวกซอยอะของผมอะ
แม่นแม่น แซ่บคนละอย่าง
เพราะคือแบบอุ่นเปรี้ยว
แม่นจานนี้ก็เด็ดเด็ดเด็ดคือกันครับผม
เนี่ย
มันสิหอม
สูสีสูสี
บรรยากาศบ้านๆผมมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเก็บเก็บบรรยากาศให้เบิ่งซื่อ
แซ่บอีหลีอะคันมีข้าวคลุกคือจั่งพ่อเพิ่นกินน่ะแซ่บเลย
การกิน มื้อนี้เขามาอยู่ฟาร์มหนูพุกใหญ่
นี่ล่ะนี่นี่ใจเย็นๆ
อะไรนะ
เรียบร้อยแล้ว
พิพัฒน์ <laughs> ไปรักพิพัฒน์นะ ฟาร์มเองก็
มันสิมีอั่นตับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่หนึ่งทับใต้
มื้อหนึ่งทับ
หนู
สาขาประโคนชัยครับ
ได้ว่าอยู่เออ
เออ
ครับ
นั่นว่าแล้วจำบ่ได้จำบ่ได้
ลืมอีกเลย
ไอ้ นี่แหละ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
คันผู้ใดอยากมากินหลามหนูก็มาเด้อ
อืมครับ
หอมนะใหญ่เนาะ
อืมมากินหนูอยู่ฟาร์มนี่
หอมหอมหอม รสชาติเหมือนกันเลยบ่แตกต่างกันรสชาติเหมือนกันเลย
ให้กินฟรีครับแมนแมน
มันแบบไปในทางเดียวกันเสือเลย
ทางเดียวกันคือหมกคือเลยแต่อันนี้หมกใส่บ้องไม้ไผ่อันหมกใส่ใบตอง
แปลกมากเลย เนี่ยอันนี้บองไพ่ครับกรมหนูครับ
แต่ว่าคือจังเขาปลานี่มันมันต้องแบบนั้นแม่นบ่ล่ะ
ถ้าเราหุงข้าวมาร้อนร้อนกินกับนี่จั่งซี้เลย
มันง่าย
อาจารย์ทำอะไรเนี่ยมึงกินข้าวอีกแล้วเหรอ
ยังยัง
อ้าวดูไปกินข้าวอีกแล้ว
นั่งชิมอยู่ เดี๋ยวชิม
เอาเอาเอาจานให้ได้รบกวนถ้วยก็ได้ครับ
พี่เราเอาความจริงดีว่า สู้ไปทางเดียวกันเลยว่าซั่น
จาน
ผมชอบคำนี้แหละ
ไม่มีจานนะพี่ ถ้วยถ้วยก็ได้ได้
ผมคิดว่าผมรู้ว่าไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่ไม่ หลายๆอัน ให้น้องๆร้อน
มาครับมามาเดี๋ยวสิลองกับข้าวอู้ข้าวร้อนร้อนนี่นี่
เดี๋ยวให้น้องๆมากินเขา
อืม
จบเลยว่าทีนี้
เอาน้องลาเอา
อือหือจัดเลยลูกสาว
เอาซ่อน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 
บ่เราต้องกินจานเดียวกันครับผม
เอาซ่อนซ่อนเอา
แม่แม่ได้ได้ได้
เอาคนละคนละถ้วยแล้วไป
มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
ไม่ไม่
มีอยู่บ่เอา
พี่เอาเอาจานเดียวกันนี่แหละครับผม
น่ะ
เฮ้ย
นี่ท่าน
โอ้โห
น้องลาน้องลา
มันบ่แซ่บญ้อนหยังดอกครับมันแซ่บญ้อนหนูมัน
นี่
หมูมันนี่เลย
ที่กินยังแน่บ่นี่
แซ่บจังหนูมัน
ห่วย
อืม
กินยังน้ำเขาก็บ่ได้เนาะ
คลุกข้าวพี่คลุกข้าว
ภูเขาภูเขาเนี่ย
น้องลาก็ได้โอ้ย
ที่เพิ่นต้องการแบบ
จักแม่นจังไดเว้ย
ให้มันแซ่บต้องคลุกข้าวครับผม
เหนียว
เอาพร้อมกันเด้อ
เมนูนี้
กันว่าซั่น
เน้นๆใส่
เดี๋ยว
แมนจัดไปเต็ม
เอา
ขอบคุณครับผม
ตรงนี้ของมักตัวน่ะ
ๆเป่ายังหน่อยเลยวะไม่เป่าเลยเหรอ
อืม
โอ้โหจีดีวะ ควันเกิดเตรียมอยู่คือว่าเป่าอะ
แล้วเดี๋ยวมีต้นหอมมันจะหอมแบบแซ่บ
อือหือ
อืม
คือเขามันพอดี
กับข้าวมันลงตัวมากมาก
พอดีเลยเป๊ะ
พอดี ผมว่า
โอ้โหรายการวะ
อืม
ไปกินเขาพอดี
ต้องแบบนี้แหละเขากินกับข้าวพี่
แม่นล่ะแม่น มันสิหอม
ถ้ามีนกแก้มต้องย่าง
อืมยอด
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
รอเบิ่งย่างรอเบิ่งย่าง
อร่อยมากๆอร่อยสุดๆสุดยอด
แซ่บมาก
อืมนุ่นสามเบิ้ล
มาเบิ่งขอคำคำครับผม
เบิ้ลเน้นๆ แล้วลองให้เครดิตจากความรู้พวกมาฟาร์มหนูทับใจเนาะ
แม่นหนูบ่แซ่บก็บ่แซ่บปานนี้ดอกครับผม
พี่พัด แต่ก็คนสับพร้อม
ผู้ใดสับพี่
น้องนวล ตากล้องเขา
โนดไข่หำบ่
นวลฮะเอามา
อืมนี่
ก็จะเป็นโอ้เป็นเป็นบ้องเลยเนาะ
เอาหนังเลยแม่นต้องคลุกข้าวจักหน่อยจั่งซี้ครับผม
อืม
เด็ดมาก
สุดยอด แซ่บแน่นอน ปาด
แต่พอบอกว่ามา
โอเคครับ
มันเมนูแบบนี้มันต้องกินข้าวครับผมสุดยอด
มันที่แบบมีความกลมกล่อมแล้วก็กินกับข้าวมันสิแซ่บมากๆเลยนะ
น้องหลัก หมูอยู่
บรรยากาศมื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับผมความแซ่บก็บ่เท่าใดหรอกแม่นบ่เฮาบ่ได้แบบถ่ายแบบขั้นตอนทุกอย่างให้เบิ่งครับผมในนี้ก็บรรยากาศให้เบิ่งครับก็ขออนุญาตฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมก็ฝากไว้นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่
หนึ่งทับใต้
หนึ่งทับใต้สาขาประโคนชัยครับของพี่พาร์เดอร์
ครับ
เบอร์โทร ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าแปดแปดหนึ่งครับ
ห้าแปดแปดหนึ่งครับผมโอเคขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
กูเหลือมันมากินหนูบ่
มันได้กินหนู
โอ้ได้กินแต่เนาะ
มันเหลือบ่กินหนูเด้
บ่
เอาหนูไปปล่อยใส่มันยังบ่กินเลย
จะเหลือบ่
หาตัวไอ้
เอาจริงๆ
ไอ้ตัวเด็กหน่อยได้นี่
บ่บ่ได้ตัว
อ้างว่า
เอาก็มันกินงัวมาก่อนนะ
อิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
โอ้ยเนาะ